สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำตาลมียางรถแทรกเตอร์มือ2 1 เส้นมาแนะนำนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยางเสียยางพัง 1 เส้นเนาะเราต้องการเปลี่ยนแค่ข้างเดียวนะคะสำหรับตัวนี้ถือได้เลยว่าตอบโจทย์นะคะ ตัวนี้ 13.6-26 นะคะ ขอบ 26 เป็นยางล้อหลังนะคะรถแทรกเตอร์ 45-51 แรงม้า ยี่ห้อดันลอปนะคะ ยางเปอร์เซ็นต์แท้ไม่ใช่ยางหล่อดอกนะ สภาพน้องสวยเลยนะคะ ดอกสวยเลยไม่มีแผลปะไม่มีแผลรั่วนะคะ ดอกถือว่าสวยเลยนะคะ ตอนนี้ดันลอปของใหม่นะคะ ของใหม่มือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 9,000 บวกนะคะ ไม่รวมส่งเนาะ 9,000 บวกต่อ 1 เส้นนะคะ ไม่รวมส่งนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ตัวนี้น้ำตาลปล่อยไปเลยเส้นนี้อยู่ที่ 4,200 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ 4,200 บาท ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ดอกน้องสวยเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ดอกสวยเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะ รหัสสินค้า 235 สนใจตัวนี้แจ้งมาหาน้ำตาลได้เลยนะคะ หรือว่ามารับเองหน้าร้านกันก็ได้เนาะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ก่อนมาโทรแจ้งกันก่อนนะคะ ว่าจะมาชมรหัส 235 นะคะ เพื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองไปพี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลานะสำหรับตัวนี้ถ้าจะให้ส่งถึงบ้านเลย 4,200 บาทเท่านั้น สนใจรีบทักน้ำตาลมาเลยนะคะ